นี่เป็นปลานะจ้าปลาที่สาวอีสานพากันไปซ่อนที่ประกบขึ้นมาได้อะสิพากันเฮ็ดกินแลงนี่โอ้ได้หลายเติบอยู่จ้า
ผู้ไทยเขาเป็นบ้าอยู่เดี๋ยวนะ ว่าไทย
ปลาคอเนาะ
เดี๋ยวเขาไปจับคอสู เดี๋ยวเขาไปจับคอ
น้ำเดือดเนาะจ้าสาวอีสานที่แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มสู่กิน ปลาที่สาวอีสานไปสอดมาได้ นี่ก็เป็นตะไคร้บักพริกตำใส่นะจ้านี่ต้มปลา ตอนนี้ต้มปลาให้มันสุกก่อน เราจังสิได้ปรุงนะจ้า หน่อไม้ส้ม นี่ค่ะหน่อไม้ส้มส้มดีหลายที่แกงใส่ปลา นี่ก็เป็นต้นหอม รอให้ปลาสุกก่อนจ้ะจังสิได้เอาหน่อไม้ส้มลงไป ปลาสุกแล้วเอาหน่อไม้ส้มลงจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเขาก็สุกแล้วจ้ะปรุงนัวผงนัวจ้ะปรุงรสก็จะมีผงนัวกับเกลือ จ้ะ ใบต้นหอม ใส่หอมแล้วก็ใส่ผักอีตูจ้ะใส่ใบผักอีตู ของแซ่บแกงหน่อไม้ส้มใส่ใบอีตูหอมหลายจ้ะแซ่บ ปรุงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วสาวอีสานชิมรสชาติแล้วแซ่บเลยจ้ะ ส้มหน่อไม้ส้มเดี๋ยวสาวอีสานตักเสิร์ฟเลยนะจ้า แกงปลากระเดิดแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้ม ปลาที่เขาไปหามาจากธรรมชาติเนาะค่ะเนาะจากห้วยหนองคลองบึงบ้านแถวอีสาน ได้แล้วก็เฮ็ดแกงสู่พี่น้องกินจ้า นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่สาวอีสาน เฮ็ดสู่พี่น้องกินเนาะจ้า เสร็จแล้วจ้าแกงปลากระเดิดแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็ส้มแซ่บหลายจ้า มาเด้อจ้าสาวอีสานตักเสิร์ฟแล้ว